ไม่สนกระแสแบนค่ะ เกาหลีฮิตเที่ยวไทย ททท.คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะมีนักท่องเที่ยวถึง สอง ล้านคนค่ะ เกาหลีนะคะยังฮิตมาเที่ยวไทยนะคะ ซึ่งททท.เนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ค่ะ ดึงนักท่องเที่ยวเกาหลีเที่ยวเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ถึง สอง ล้านคนนะคะ ทำให้เห็นได้ชัดค่ะว่ากระแสแบนเที่ยวเกาหลีโดยเฉพาะในหมู่คนไทยเนี่ยนะคะ ที่ทำแบนเกาหลีแบนเกาหลีจนขึ้นเทรนด์เนี่ยยังไม่ได้กระทบตลาดท่องเที่ยวแต่อย่างใดค่ะ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายพัฒนพงษ์พงษ์ธรเจริญค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานกรุงโซลนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ค่ะ บอกเอาไว้ว่าแม้ปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มตลาดนักท่องเที่ยวไทยจะเลือกไม่เดินทางเข้าไปในเกาหลีใต้ก็จริง แต่ว่าหลังจากที่กระแสแบนเกาหลี เพราะไม่สะดวกแล้วก็เสี่ยงต่อการถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศเนี่ย ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีที่จะเดินทางเข้ามาประเทศไทยค่ะ โดยช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ททท.สำนักงานกรุงโซลเนี่ยเขาจะกระตุ้นการเดินทางช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมค่ะ ด้วยการเพิ่มจำนวนเที่ยวบินเช่าเหมาลำ หรือ Charter Flight นะคะ ไปยังจุดหมายปลายทางที่มีศักยภาพค่ะ ทั้งกรุงเทพภูเก็ตแล้วก็เชียงใหม่ ทั้งนี้นะคะ ททท.เนี่ยตั้งเป้าจะดึงนักท่องเที่ยวเกาหลีให้เดินทางเข้ามาไทยเนี่ยให้มากกว่า สอง ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็คือปีหน้านั่นเอง เพิ่มจากปีนี้นะที่คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยจำนวน หนึ่งจุดเก้าสี่ ล้านคนค่ะ ให้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากจำนวน หนึ่งจุดหกห้า นะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวเกาหลีนะคะ ยังมองประเทศไทยว่าเป็นจุดหมาย มีวัฒนธรรมอาหารไทยที่ได้รับความนิยมแล้วก็ถูกกล่าวถึงอย่างมากเลย ไม่ต่างจากชาวเกาหลีที่นิยมกินอาหารรสจัดแล้วก็รสเผ็ดนะคะ และคนเกาหลีเองนะคะ ส่วนใหญ่ที่เขาเดินมาไทยเนี่ยเขามาเพราะว่าเขามาตามรอยอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ แล้วก็รีวิวท่องเที่ยวออนไลน์ต่างๆค่ะ ที่มีอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยชาวเกาหลีจำนวนมากมีเป้าหมายเดินทางมาเที่ยวที่เชียงใหม่ค่ะ มาตามรอยกินอาหารอร่อยค่ะ ด้านศิลปิน เคป๊อป หลายรายเนี่ยเขาก็เข้ามาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในประเทศไทยค่ะ อาทิ เซเว่นทีน นะคะ แล้วก็ G Idol ค่ะ เมื่อภาพถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็คาดว่าจะทำให้แฟนคลับเนี่ยสนใจจะเดินทางตามรอยมาเที่ยวไทยมากขึ้นด้วย ทั้งนี้นะคะ จากการสำรวจช่วงอายุของนักท่องเที่ยวเกาหลีค่ะ ที่นิยมเดินทางต่างประเทศทั่วโลกเนี่ย พวกเขามีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีค่ะ มีสัดส่วนราวๆ สามสิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักท่องเที่ยวเกาหลีที่เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศประมาณ ยี่สิบแปด ล้านคนค่ะ ดังนั้นนะคะ ททท.สำนักงานกรุงโซลเนี่ยก็เลยอยู่ระหว่างร่วมกับพันธมิตรด้านการท่องเที่ยวคิดโปรโมชั่นหรือแคมเปญค่ะ เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เข้ามา นอกจากนี้นะคะ ไปเรื่องเศรษฐกิจกันอีกนิดค่ะ ไทยกับเกาหลีเนี่ยเขามีการจัดการประชุมนะคะ ที่เรียกว่า เค ที อี พี เอ ค่ะ เพื่อช่วยยกระดับความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยกับเกาหลีนะคะ จัดไปแล้วครั้งที่หนึ่ง เก้าถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม หกเจ็ด ค่ะ ผ่านไปอย่างชื่นมื่นค่ะ แล้วก็มีแปลนว่าครั้งที่สองนี้จะตามมาติดๆนะ อย่างไรก็ตามค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกาหลีใต้เนี่ยถือว่าเป็นคู่ค้าอันดับที่ สิบสอง ของไทยเลย โดยการค้าระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ค่ะ ก็มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบหกจุดแปดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ